ใครท่านอะไรคะ
ค่ะ อาจารย์เดิมแท้ชาวหินฟ้าค่ะขอเชิญอาจารย์ค่ะเจริญธรรมค่ะ
อ๋อค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ ขอเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านครับ
กับภาพจำนะคะของอาจารย์ค่ะกับคุณลุงจำลองศรีเมือง อาจารย์นี่รู้จักมานานแล้วกับ
ครับ
ลุงคุณลุง
ตั้งคำถามได้ถูกใจครับ จำภาพแรกของพลตรีจำลองศรีเมืองก็คือ พันตรีจำลองศรีเมือง นั่งล้างชามอยู่กับนายสมรักล้อศรีเมือง
อ่า
ที่ด้านหลังสันติอโศก
ค่ะศาลาเก่า
พันเอกหรือพันตรีคะค่ะ
หันไปเอ๊ะคนนี้ใครนะ ถาม ผมจำลองศรีเมือง
อ่า
<laughs> ว่าเนี่ยชื่อเหมือนผมเลย ผมนามสกุล
ลอง
ล้อศรีเมือง
สีเมืองอ่
อ๋อ
นี่เป็นภาพจำภาพแรก
า ใช่ค่ะ
อาจารย์หาอะไรก็ได้ที่โยงมาถึงอาจารย์ได้เก่งมากอ่ะต่อค่ะอาจารย์เชิญเชิญค่ะ
และอันที่สองนะครับ พลตรีจำลองศรีเมืองบอกว่า อันนี้กราบขออภัยนะครับ สมณะชาวอโศกรูปแรก คือสมณลัคโน
อ่า
ทำไมว่าไงคะ
เพราะว่าผมชื่อสมณะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าสมณะชาวอโศกรูปแรกคือท่าน
อ๋อ
สมณลักษณ์
สมณะ
สมณลัคโนคำว่าใครตั้งครับ
ลัคโนอ๋อ
อ่า
ลุง
พ่อท่าน
บอกพระตั้งอ๋อค่ะ
พระท่าน สมณลักษโนสอง
ภาพจำที่สอง
อ่า
ค่ะ
ภาพจำที่สามก็คือคุณจำลองเนี่ยเป็นเลขาของ
พลเอกเปรม
นายก
พลเอกเปรม
ค่ะ
ผมเรียนแบบเลยเป็นเลขาของพระโพธิลักษณ์
อ่าค่ะ
อืมอ๋ออ่า
และทำจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าพ่อท่านจะพูดอะไรก็ตามจดบันทึกเขียน
อืม
แล้วก็เอาไปเผยแพร่
ค่ะ
ทั่วโลก
อื
ครับนี่เป็นเป็นสิ่งที่ต้องขอขอบคุณพลตรีจำลองศรีเมือง
ม
ที่ดำเนินชีวิต เก้าสิบ ปีให้เป็นตัวอย่าง และผมจะดำเนินรอยตาม เก้าสิบ ปีครับ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุ